เป็นในเรื่องของสุขภาพที่เราจะถามถึงนะคะ คุณพี่รู้จักน้ำมังคุดเชฟซีเมื่อไหร่คะได้อย่างไร
เออพอดีไปเดินราชพฤกษ์
ค่ะ
ที่ โฮมเวิร์ก เพราะว่าพอดีมีทาวน์เฮาส์อยู่แถวนั้นหลังหนึ่ง
อ๋อ
ซื้อเอาไว้แล้วก็ไปซื้อของแต่งบ้านอะไรทำนองเนี้ยค่ะแล้วมีผู้หญิงเขายืนซื้ออยู่ ใช่ไหมคะทีนี้เราก็เอ๊ะมองน้ำมังคุดเนี่ยจำได้ว่าคุณยายเนี่ยเป็นหมอโบราณ
ค่ะ
ก็สงสัยเหมือนกันว่าแกเก็บเปลือกมังคุดไว้ทำไม
อืม
แกร้อยใส่ลวดนะคะ
อ๋อ
ร้อยใส่ลวดเอาไว้ตากแห้งตากเอาไว้เป็นเดือนเป็นปีก็ถามแกว่าทำไมไม่ทิ้งไป
อืม
ร้อยเอาไว้ทำไมแกบอกว่าไม่รู้ว่าเนี่ยยาวิเศษ
อ๋อ
เป็นอย่างนั้นก็เลยแล้วผู้หญิงคนเขาก็ยืนซื้อแล้วเขาก็บอกว่าเขาปวดพี่สาวเขาปวดตามเนื้อตามตัวอะไรทำนอง
กดอะไรค้างไว้แบบ
มันเหมือนมันเต็มอะ
นี้ค่ะ
ค่ะ
แล้วคนขายเนี่ยก็แนะนำเขาว่ากินดีจริงๆวันนั้นก็เลยซื้อลองซื้อมาทาน2
มันเหมือนมันพูดว่ามันเต็ม
ค่ะ
ขวด ซื้อมา2 ขวด ดีขึ้น ก็ทานอย่างที่เขาบอกอะนะคะขวดหนึ่งทาน10 หน
อ๋อค่ะ
ก่อนนอนไม่ต้องทานมาก10
ค่ะ
หนก่อนนอน
ค่ะ
ดีขึ้นจริงๆพอดีขึ้นปุ๊บทีนี้ก็เลยไปใหม่
อ๋อค่ะ
ซื้อตัวเองทานไม่พอแบ่งให้พี่สาวทาน พี่สาวก็ปวดเข่าปวดอะไรปวดอย่างเงี้ย
อ๋อค่ะ
แขนเขินปวดเหมือนกัน พี่สาวก็ทานหายเหมือนกัน
ค่ะ
ทีนี้เราก็เลยแบบ ประจำเลย
ก็เลยทานมาเป็นประจำ
เป็นประจำเลยทานประจำเลย
อ๋อค่ะ ก็คือว่าสุขภาพในช่วงของการเป็นพังผืดที่ข้อมือที่ก่อนหน้านั้นคุณพี่เป็นใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
จะมีอาการอะไรยังไงบ้างคะ
ปวดมากค่ะทำอะไรไม่ได้บางทีนะเขียนหนังสือยังไม่ได้เลยปวด ปวดมากเลยนะคะแล้วแบบต้องคอยถนอมถนอมมาว่าเราจะต้องไม่ยกของหนัก บ้านนี้กวาดไม่ได้เลยนะจับไม้กวาดไม่ได้เลย แต่พอมาทานเนี่ยไม่เคยเลยไม่เคยต้องไปหาหมอเรื่องปวดข้อปวดเข่าไม่เคยเลย
แล้วช่วงเวลาของการทานน้ำมังคุดอะนะคะคุณพี่ได้ มีการทานยาตัวอื่นบ้างไหมคะ
ไม่ทานค่ะ ไม่ทานค่ะยาไม่ทานเพราะว่าเป็นกรดไหลย้อนในกระเพาะก็มีแผลอยู่
อ๋อค่ะ
เพราะว่าถ้าทานยาพวกข้อ
ค่ะ
พวก อะไรพวกนี้กล้ามเนื้อ
ค่ะ
มันจะมีผลกับกระเพาะมันจะทำให้กระเพาะเลือดออก ก็ทานไม่ได้บางทีเนี่ยปวดปวดมากเลยนะคะข้อมือข้อเข่าเนี่ย ไปหาหมอพอหมอดูประวัติหมอเห็นว่าอ้าวมีแผลในกระเพาะ
ค่ะ
เป็นกรดไหลย้อน ทนเอาเถอะนะ ทนเอาเถอะแล้วบางทีเราไปฉีดแบบเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปหมอจำหน้าได้หมอเขาก็ไม่อยากจะฉีดให้เพราะเขาบอกว่าฉีดมากๆแล้วข้างในเนี่ยมันจะช้ำแล้วเวลาถ้าเกิดเราจะไปผ่าไปลอกอย่างเงี้ยมันลอกลำบากมันจะมั่วไปหมดอยู่ในเนี้ยค่ะ
<chuckles>
ใช่ไหมคะเพราะว่าเราฉีดบ่อยไงไอ้พังผืดมันก็จะแห้งยึดกับ
อืม ค่ะ
ตัวไอ้เซลล์อะไรต่อมีอะไรพวกเนี้ยค่ะมันก็จะลอกลำบากหมอเขาก็ไม่อยากจะฉีดให้
กล้ามเนื้อพวกนี้ค่ะ อ๋อแต่คุณหมอก็ยังไม่แนะนำว่าให้ลอกพังผืดเลย
ไม่แนะนำค่ะหมอเขาบอกว่าอย่าเพิ่งทำเลย ใช่ไหมคะแต่บางทีเราปวดจนแบบบางทีเขียนหนังสือแทบไม่ได้เลยมือข้างขวาเนี่ย
เส้นมันจะตึงใช่ไหมคะ
มันตึงด้วยแล้วมันก็เจ็บ
ตึงเจ็บ
เจ็บมากอะค่ะบางทีอยู่เฉยๆนั่งเฉยๆนั่งกำมือก็เจ็บ
ค่ะ
เจ็บ ข้าวของนี่หิ้วไม่ได้เลยถ้าทำกับข้าวเนี่ยกระทะเนี่ย พอยกปุ๊บห้อยเลยนะคะ มันจะหกไปเลยอะมือมันจะไม่มีแรงไม่มีแบบ
อืม คือเหมือนกับเราสั่งการไม่ค่อยได้
ปวดน่ะ ถูกมันปวดมากอะค่ะมันทำอะไรไม่ได้เลยอะ
ค่ะ
น่ะแต่พอมาทานไอ้นี่แล้ว
ทานน้ำมังคุดเชฟซี
สบายเลย ใช่สบายเลย
คุณพี่ใช้เวลาในการทานประมาณ กี่เดือนคะ
สองขวดนี้เริ่มเห็นผลแล้วนะคะ สองขวดนี้เริ่มเห็นผลว่าเออเข่ามันปวดน้อยลง พอสองขวดเริ่มเห็นผลปุ๊บหมดก็เลยไปซื้อมาแบ่งพี่สาวทีนี้ซื้อมาทีเป็นลัง
อ๋อค่ะ
ทานไปเรื่อยๆทานไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ก็เลยไม่อยากหยุดน่ะ
ค่ะเพราะว่า
ไม่เพราะว่าเราไม่อยากจะแบบเจ็บปวดอย่างนั้นอีกใช่ใช่
ทรมาน ค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วการเยียวยาแบบธรรมชาติมันก็คือต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ค่ะ
ต้องอาศัยเวลานิดนึงอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จริงๆแล้วการที่เราทานเนี่ยก็เท่ากับว่าเราได้ดูแลสุขภาพภายในเราไปในตัว
ค่ะ
ดีกว่าเราไปทาน หรือว่าทานยาปฏิชีวนะอะไรอย่างนี้ที่
อืม
เป็นชั่วครั้งชั่วคราวหรือเปล่าคะในลักษณะนั้น
วันนั้นปฏิชีวนะนี่ไม่ทานเลยทานไม่ได้เลยเดี๋ยวมีปัญหากับกระเพาะ
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ
อันนี้เนี่ยจริงๆแล้วจะบอกว่าต้องใช้เวลาเห็นผลนะ สองขวดก็เห็นผลแล้ว แบบที่เราเคยเจ็บเข่าบวมเข่าอะไรเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ไม่มีเลย
ค่ะ
จริงๆเมื่อก่อนเมื่อปีที่แล้วเองตอนที่ ไปซื้อที่ที่ปากช่องเอาไว้เนี่ย
ค่ะ
ตอนลงจากรถเนี่ยพี่สาวกับพี่เขยเนี่ยเวลาจะลงจากรถเนี่ยเขาต้องประคองลงเลยนะคะ เขาต้องช่วยประคองดึงเราลงจากรถน่ะ
อ๋อ
เพราะว่าเข่าเนี่ยไม่มีแรงที่จะก้าวที่จะใช้กำลังเลย
ค่ะ
เดี๋ยวนี้สบาย
อ๋อค่ะ
จริงๆบันไดเนี่ยขึ้นลงเนี่ยเดี๋ยวนี้ป๋อเลยสบาย
อ๋อค่ะ
เมื่อก่อนทรมานมาก
ค่ะ
คือถ้าใครไม่เป็นเรื่องข้อเรื่อง เข่าเรื่องเสื่อมอะไรพวกนี้นะคะ
ค่ะ
ไม่รู้หรอกว่ามันทรมานขนาดไหนเวลาเจ็บปวด
อ๋อ
แล้วแบบเวลาคนอื่นเขาเดินกันจ้ำจ้ำจ้ำเราก็อยากเดินอย่างเขามั่งแหละมันทำไม่ได้
อ๋อค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้สบายมาก
ค่ะ
<laughs> แล้วก็ไม่กล้าที่จะหยุดกลัวว่าไม่รู้หยุดแล้วเขาจะกำเริบมาอีกเมื่อไหร่ก็เลยอ่ะ ขวดหนึ่งราคาแค่นี้ทาน10 วันสบาย
ค่ะ
ใช่ไหมคะดีกว่ามานั่งเจ็บทรมานไม่คุ้มกัน
ค่ะ ค่ะก็ต้องขอบคุณคุณพี่น้ำทิพย์มากนะคะ
ค่ะ
ที่ ให้ความกรุณานะคะในการเป็นวิทยาทานให้กับ ผู้ที่ มีความเจ็บปวดทรมานนะคะไม่ว่าจะเป็นโรคเดียวกันหรือโรคที่ปัจจุบันนี้เกิดขึ้นมากมายนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม
โรคแปลกๆนะคะเพราะฉะนั้นการทานน้ำมังคุดเชฟซีเนี่ยก็จะมีสารแซงโทนที่คุณพี่ก็ทราบนะคะ
ค่ะ โอ้ยอ่านเยอะในเว็บไซต์นี่แบบจะอ่านเวลาเป็นอะไรนี่จะเปิดเว็บไซต์ก่อนเลย
ค่ะ อ๋อค่ะ
เปิดเว็บไซต์ของบริษัทเปิดเว็บไซต์ดูสรรพคุณว่า มันมีสรรพคุณอะไรบ้าง
ค่ะ
แต่รักษาได้หลายได้เยอะมาก
ค่ะสารแซงโทนจะช่วยยับยั้ง
ค่ะ
ช่วยขจัดออกเลย
อืม
นะคะในจุดนั้น
อืม อืม
ก็มีลูกค้าหลายท่านค่ะที่ทาน ไม่ว่าจะเป็นโรคของการปวดหัวเข่าที่จะเห็นชัดก็คือปวดหัวเข่า
ใช่ใช่
นะคะตามข้อนิ้ว
ค่ะค่ะ
ที่จะชัดเจนมาก
ค่ะ
แล้วก็ผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งบางท่านก็ บรรเทาลง
อื
นะคะตรงนี้เราก็คงค่อยๆติดตามคนลูกค้าที่มีอาการดังกล่าวนะคะที่ท่านค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นนะคะเพื่อเป็นวิทยาทานกับผู้ที่ทาน
ม ค่ะ อืม อืม
สินค้าที่มีคุณภาพนะคะ น้ำมังคุดเชฟซีนะคะที่
ค่ะ
ผู้ที่บริษัทอินทธนกรนะคะก็
ค่ะ
มีเป้าหมายที่จะ ดำเนินตรงนี้ นะคะเพื่อที่จะให้ผู้บริโภคเนี่ย ทานแล้ว มีประโยชน์
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
คือเสียเงินแล้วต้องคุ้ม
อืม
นะคะในจุดนั้นไม่ได้หวังผลกำไรมากมายอะไร
ค่ะ อืม
นะคะ ตรงนี้อยาก
แต่คุ้มค่ะคุ้มแน่นอนพี่คิดว่าคุ้มแน่นอนว่าทานแล้วแบบเราหายจาก ความทรมานอย่างเงี้ย
ค่ะ
คุ้มแน่นอนเลย
ค่ะ
อืม
แล้วหน้าตาเปลี่ยนไปด้วยไหมคะ
หน้าตาไม่ได้สังเกตนะเพราะว่าเราก็อยู่ของเราอย่างเงี้ยเราเป็นคนแบบไม่ได้ ชอบแต่งอะไรมากมายแล้วก็ธรรมดาอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็รู้สึกว่ามันสดชื่นขึ้น
เพราะเห็น ค่ะเห็น วัยรุ่นบางคนนะคะทานน้ำมังคุดเขาบอกว่า
ค่ะ สดใสขึ้นใช่ไหม
สิวเขาหาย สิวเขาเป็นน้อยลง
อ๋อ อ๋อ
ก็ยังมี
แต่ลูกสาวเนี่ยลูกสาวมีบางช่วงเนี่ยเขารู้สึกว่าเขา จะไม่สบายแล้ว เริ่มมีไอมีจามช่วงกลางวันพอตกกลางคืนมา เค้กคนละแก้วลูกคนละแก้ว
ค่ะ
เช้ามา
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไร วันรุ่งขึ้นนี่สบายเลย
แสดงว่า สารแซงโทนจัดการขจัดเรียบร้อย่
ใช ใช่ใช่
ค่ะ
ดีมากเลยค่ะดีมาก
ค่ะ